เดี๋ยวแม่เย็บให้นะ แม่เย็บให้รอแป๊บหนึ่งนะตุ๊กตามันขาดแล้วไส้ทะลักลูก รอก่อนนะ รอหน่อยนะเดี๋ยวแม่เย็บให้
แนะนำเซนโซไดน์ใช้แล้วลดอาการเสียวฟันได้จริง กินอะไรก็ได้หมด ลองเลย
เนี่ยตุ๊กตาเขาขาดไส้ทะลักค่ะ เดี๋ยวมันไส้มันเข้าปาก
สวัสดีค่ะ มาพบคุณเมฆเหรอคะมาด้วยหรือเปล่าคะ เธอใช่ไหมพัดพาราชา รู้จักฉันด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวแม่เย็บให้ รอนะรอนะ เย็บแป๊บเดียว คอมันจะขาดหมดแล้วลูก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจะเสร็จละ แม่พับแม่ ผูกก่อนผูกได้ก่อน อ้าวเสร็จแล้ว โอเคเอาไปลูก ขอมือหน่อยอ่ะเอาไปโอเคเอาไปลูกอ่ะไปเอาไปเล่นไปเรียบร้อยแล้ว เย็บตุ๊กตาค่ะ